พระเจ้าคือใคร พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณผู้ทรงสถิตอยู่ทั้งบนแผ่นดินโลกและในฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงพระชนอยู่นิจนิรันดร์ พระองค์ได้ทรงเนรมิตสร้างทุกสิ่งในโลก รวมทั้งมนุษย์และจักรวาล พระองค์ทรงใหญ่ยิ่งและมีฤทธิ์อำนาจเหนือกว่าทุกๆสิ่ง พระองค์ทรงดีงาม บริสุทธิ์ ชอบธรรม ยุติธรรม ประกอบไปด้วยความรัก และพระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งทั้งปวง พระเจ้าเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร ถึงแม้ว่าเราทุกคนได้กระทำผิดต่อพระเจ้า และไม่ยอมรับรู้พระองค์ แต่พระองค์ก็ยังทรงรักเรามาก พระองค์ทรงปรารถนาให้เราได้พบกับพระองค์ ดังนั้นพระองค์จึงลงมาโดยทางพระเยซูคริสต์เพื่อนำมนุษย์กลับคืนไปหาพระองค์อีกครั้ง พระเจ้าทรงตรัสว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คุณสามารถที่จะพบกับพระเจ้าองค์นี้เป็นส่วนตัวได้ ข้อที่หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ได้ทรงสร้างคุณด้วยความรักและเมตตา เพื่อที่คุณจะได้พบกับพระองค์ รักพระองค์ รักคนอื่นๆ และเป็นคนดี คุณคิดว่ามนุษย์เราเกิดมาเพื่ออะไร แผนการของพระเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคนคือ พบกับพระองค์ พระเจ้าองค์นี้ผู้ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่งในโลก ทรงเป็นเจ้าเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ได้ประทับในวิหารที่สร้างขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์ พระองค์เองคือผู้ประทานชีวิตลมปราณ และสิ่งอื่นๆทั้งปวงแก่มนุษย์ พระเจ้าทรงทำเช่นนี้ เพื่อมนุษย์จะได้แสวงหาพระองค์ เพื่อว่าพวกเขาจะพบพระองค์ รักพระองค์ รักคนอื่นๆ พระบัญญัติข้อใดในหนังสือบทบัญญัติที่สำคัญที่สุด พระเยซูตรัสตอบว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน อย่างสุดใจ สุดจิต และสุดความคิดของท่าน นี่เป็นพระบัญญัติข้อสำคัญที่สุดข้อแรก และข้อที่สองก็เช่นกันคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เป็นคนดี จงทำสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อทุกสิ่งจะเป็นผลดีแก่ท่าน เพราะเหตุใดเราจึงไม่สามารถพบพระเจ้าได้ ข้อที่สอง เราทุกคนทำบาปและปฏิเสธพระเจ้า ดังนั้นเราจึงถูกตัดขาดจากพระองค์ และสมควรได้รับการพิพากษาตามการกระทำของเรา ถึงแม้ว่าทุกศาสนาสอนให้ทุกคนทำดี แต่ทำไมมนุษย์เราจึงยังไม่สามารถเป็นคนดีได้ ในความคิดเห็นส่วนตัว คุณเป็นคนดีหรือคนบาป เราอาจจะคิดว่าเราก็เป็นคนดีอยู่บ้าง แต่พระเจ้าทรงล่วงรู้ถึงความบาปทั้งหมดในการกระทำ ความคิด และคำพูดของเรา พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและมโนธรรมแก่มนุษย์ทุกคน เราควรเป็นคนที่ดีพร้อม เพื่อจะสะท้อนถึงคุณงามความดีของพระเจ้า เราควรจะรักพระองค์ แต่เรากลับเมินเฉยต่อพระเจ้า โดยการทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่น เช่น เราทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ โกหก เกลียดชัง ลักขโมย ราคะตัณหา เย่อหยิ่ง ปฏิเสธพระเจ้า และเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ รักผู้อื่น ซื่อสัตย์ ช่วยเหลือ ขอบคุณพระเจ้า ดังนั้นแท้จริงแล้วเราเป็นคนบาป ไม่มีใครเลยที่ดีเพียงพอ ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียว ไม่มีเลย ไม่มีคนที่เข้าใจ ไม่มีคนที่แสวงหาพระเจ้า เขาทุกคนหลงผิดไปหมด พวกเขาเลวทรามเหมือนกันสิ้น ไม่มีสักคนเดียวที่ทำดี ไม่มีเลย เพราะว่าทุกคนทำบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ทุกคนต้องรับผลของการกระทำบาปของตน พระเจ้าจะทรงตอบแทนแต่ละคนตามการกระทำของเขา สำหรับผู้ที่ปฏิเสธความจริงและติดตามความชั่ว จะได้รับพระอาชญาและพระพิโรธ เพราะว่าค่าตอบแทนที่ได้จากบาปคือความตาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม จะทรงตัดสินเราตามการกระทำของเรา เราอาจจะพยายามหาทางชดใช้บาปโดยการทำความดี ยึดถือหลักปรัชญาต่างๆ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำดีเพื่อลบล้างความบาปของเราได้ และในขณะเดียวกันเราก็ยังคงทำบาปเพิ่มขึ้นทุกวัน ดังนั้นความดีของมนุษย์จึงไม่สามารถช่วยให้เรารอดพ้นจากความตาย และบึงไฟนรกได้ แล้วเราจะรอดพ้นจากผลของบาปและการพิพากษานี้ได้อย่างไร ข้อที่สาม พระเจ้าทรงรักคุณ พระองค์ทรงลงมาเป็นพระเยซูคริสต์ เพื่อรับโทษของความบาปแทนคุณ ประทานชีวิตใหม่ให้แก่คุณ และนำคุณกลับไปคืนดีกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์จะไถ่บาปให้กับทุกคนทั้งโลกได้อย่างไร เพราะพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูตรัสว่า พวกท่านเรียกเราว่าพระอาจารย์ และองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านเรียกถูกแล้ว เพราะเราเป็นอย่างนั้น เพราะพระเยซูทรงรับโทษของความบาปและทรงสิ้นพระชนม์แทนคุณ เพราะพระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อลบล้างบาปเพียงครั้งเดียวเป็นพอ คือคนชอบธรรมตายเพื่อคนอธรรม เพื่อนำเราทั้งหลายไปถึงพระเจ้า เพราะพระเยซูทรงประทานความชอบธรรมและชีวิตใหม่แก่คุณ เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์การทรงสร้างใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งเก่าได้ล่วงไป สิ่งใหม่ได้เข้ามา เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ เพราะพระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือความตาย พระคริสต์ทรงวายพระชนม์เพราะบาปของเรา ทรงถูกฝังไว้ และในวันที่สาม พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย และทรงปรากฏแก่พวกพี่น้องกว่าห้าร้อยคน เพราะพระเยซูทรงเป็นทางเดียวเท่านั้นสำหรับมนุษย์ พระเยซูตรัสตอบว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา เพราะพระเยซูทรงสำแดงความรักของพระองค์ นี่คือความรัก ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้า แต่ที่พระเจ้าทรงรักเรา และทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา เราสมควรได้รับการลงโทษชั่วนิรันดร์ตามความบาปของเรา แต่พระเจ้าทรงรักเรา ทรงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อรับโทษของความบาปแทนเรา พระองค์ได้ทรงฟื้นพระชนม์ขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม เป็นการพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และโดยสิทธิอำนาจนี้ พระองค์ได้ทรงชดใช้ความบาปทั้งหมดของเราอย่างสมบูรณ์ เราจึงได้รอดพ้นจากความตาย การพิพากษา บึงไฟนรก และได้กลับไปคืนดีกับพระเจ้า การได้รู้ความจริงเหล่านี้ยังไม่เป็นการเพียงพอ ข้อที่สี่ คุณจำเป็นต้องกลับใจจากบาปและวางใจในพระเยซูคริสต์ให้พระองค์ทรงลบล้างความบาปและนำชีวิตของคุณ เพื่อที่คุณจะได้คืนดีกับพระเจ้า และดำเนินชีวิตใหม่ในพระองค์ คุณควรตอบสนองต่อความรักและการเสียสละของพระเยซูอย่างไร กลับใจใหม่ คือการสำนึกถึงความผิดบาปของเรา สารภาพกับพระเจ้า และกลับมาหาพระองค์ พระเยซูตรัสว่า เวลากำหนดมาถึงแล้ว และอาณาจักรของพระเจ้าก็มาใกล้แล้ว ท่านทั้งหลายจงกลับใจเสียใหม่ และเชื่อข่าวประเสริฐเถิด เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่ เพื่อจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย เพื่อเวลาชื่นใจยินดีจะได้มาจากพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อศรัทธา คือการไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ว่า พระองค์จะทรงโปรดยกโทษความผิดบาปทั้งหมดให้แก่คุณ และนำคุณให้กลับคืนดีกับพระเจ้า คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่านเอง แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ เพื่อจะไม่มีใครอวดได้ ต้อนรับ คือการรับเอาพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคุณเป็นการส่วนตัว แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้นเป็นผู้ที่ไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อ หรือกาย หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า แค่คุณรับรู้หรือรู้สึกว่านี่คือเรื่องจริงนั้น ยังไม่เป็นการเพียงพอ คุณจำเป็นต้องตัดสินใจ ตัวอย่างรูปภาพต่อไปนี้ อธิบายให้เห็นถึงชีวิตของมนุษย์สามแบบ ตามใจตนเอง ตนนำชีวิตของตน ความบาปยังติดตัวอยู่ ศาสนา คำสอน ความสนใจต่างๆ อาจมีส่วนในชีวิต แต่พระเยซูไม่ได้มีส่วนในชีวิตเลย คนนี้ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้า อาจจะไม่สนใจ หรือไม่เคยได้ยินเรื่องของพระเยซูมาก่อน เขาต้องรับโทษของความบาปที่เขาได้กระทำด้วยตัวเอง มีความสนใจในพระเยซูคริสต์ ตนนำชีวิตของตน ความบาปยังติดตัวอยู่ เรื่องของพระเยซูเป็นเรื่องศาสนา ประเพณี มีความสนใจ อยากรู้ หรืออยากได้พร แต่ยังไม่พร้อมที่จะติดตามพระเยซูคริสต์ คนนี้เพียงแค่รับรู้ถึงเรื่องของพระเยซูเท่านั้น แต่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริง ดังนั้นเขายังคงต้องรับโทษของความบาปที่เขาได้กระทำด้วยตัวเอง เพราะเขายังไม่ได้กลับใจ และไว้วางใจให้พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา กลับใจจากบาปและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ พระเยซูนำชีวิต ความบาปได้รับการยกโทษ เพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงชดใช้ความบาปให้แล้ว ตนติดตามพระเยซูเป็นดั่งพระผู้ช่วยให้รอด และเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า คนนี้ได้ติดตามพระเยซูคริสต์ เขาได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริง เขามีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า และเขาได้เริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ที่มีคุณค่า ด้วยการรักพระเจ้า รักผู้อื่น และเป็นคนดี ชีวิตของคุณเป็นเหมือนรูปภาพใด คุณต้องการให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนรูปภาพใด ถ้าพระเจ้ากำลังเรียกคุณอยู่ แล้วคุณอยากที่จะตอบกับพระองค์อย่างไร การอธิษฐานคืออะไร การอธิษฐานคือการสนทนากับพระเจ้า การอธิษฐานไม่ใช่การกระทำตามพิธีกรรมทางศาสนา การอธิษฐานไม่สามารถช่วยให้คุณรอดพ้นจากความบาปได้ แต่เป็นการทูลความต้องการในใจของคุณกับพระองค์ ในทันทีที่คุณพร้อมที่จะกลับใจจากบาป และวางใจในพระเยซูคริสต์ คุณก็จะสามารถที่จะอธิษฐานทูลเชิญพระองค์เข้ามา เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคุณเดี๋ยวนี้ ต่อไปนี้คือตัวอย่างคำอธิษฐานด้วยความเชื่อ ซึ่งอยากจะแนะนำให้แก่คุณ ข้าพเจ้าขอกลับใจและวางใจในพระเยซู ข้าแต่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกเสียใจที่ได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น ลูกต้องการที่จะกลับใจจากบาปของลูกและกลับมาหาพระองค์ ขอทรงโปรดยกโทษความผิดบาปทั้งหมดให้แก่ลูก ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักลูก และทรงโปรดอภัยโทษบาปให้แก่ลูกแล้ว ด้วยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ลูกต้องการที่จะติดตามพระองค์ ขอทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด และองค์พระผู้เป็นเจ้าของลูกด้วยเถิด อาเมน คุณพร้อมหรือยังที่จะกลับใจจากบาป และวางใจในพระเยซูคริสต์ ถ้าคุณพร้อมแล้ว คุณสามารถอธิษฐานโดยความเชื่อได้เดี๋ยวนี้ แล้วพระเจ้าจะทรงยกโทษความผิดบาปให้แก่คุณ และให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระองค์